การประเมินเพื่อขอมีหรือขอเลื่อนเป็นวิทยฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ของนางวัชราภรณ์ สิงห์แก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร นางวัชราภรณ์ สิงห์แก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี อันดับเงินเดือน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ขอรายงานผลการประเมิน เพื่อขอให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง วินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตน ตามหลักวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพโดยเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้ครูและบุคลากร ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้ประพฤติปฏิบัติตน ในการรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด พัฒนาครูและบุคลากร ให้ยึดมั่นในหลักธรรมความดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กฎกติกา การปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุข ข้าพเจ้าได้นำหลักธรรมมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ หลักพรหมวิหารสี่ และสังคหวัตถุสี่ เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ส่งผลให้ครูและบุคลากรเกิดความรักความสามัคคีอันดีต่อกัน ร่วมกันทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและสถานศึกษา นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาเป็นหลักยึดในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ให้เกิดความสมดุลแห่งชีวิต ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทั้งปวง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีที่รับราชการมา ข้าพเจ้าไม่เคยต้องโทษทางวินัย และไม่มีมลทินด่างพร้อยแต่อย่างใด ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยได้วางแผนจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานร่วมกับครูและบุคลากร มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารจัดการสถานศึกษาออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และได้นำระบบวงจรคุณภาพมาใช้ในการกำกับติดตามการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อให้งานเป็นระบบและมีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษานั้น ข้าพเจ้าได้นำหลักการบริหารจัดการองค์การ มากำหนดเป็นรูปแบบการบริหารมุกโมเดล และได้นำไปใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ครูและบุคลากรมีผลงานรางวัลด้านการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารจัดการที่ชัดเจน มีผลงานรางวัลระดับต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการบริหารจัดการศึกษา โดยได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ ศึกษาผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้งได้เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน จากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ และได้นำความรู้มาวิเคราะห์ ปรับใช้ในการบริหารจัดการศึกษา จัดทำผลงานทางวิชาการ เผยแพร่และนำเสนอผลงานในระดับต่างๆ สนับสนุนให้ครูและบุคลากร จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ และจัดทำผลงานทางวิชาการด้านการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทุกด้านสูงขึ้น ข้าพเจ้าได้เป็นคณะทำงานระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับจังหวัด เป็นคณะกรรมการบริหารข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษา เป็นคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่มสถานศึกษากลุ่มสี่ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้เป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเครื่องมือวิจัยให้กับนักศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการศึกษาพิเศษ การคัดกรองคนพิการทางการศึกษา การพัฒนาหลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การให้บริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลือใดทางการศึกษาให้กับครูผู้บริหารโรงเรียนที่จัดการเรียนร่วมในจังหวัดมุกดาหาร ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่สอน หก คาบต่อสัปดาห์ และร่วมพัฒนาผู้เรียนที่มารับบริการในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาทุกทักษะเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบขึ้นไป มีผลการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสูงขึ้นร้อยละเก้าสิบขึ้นไป และมีผลการประเมินภายนอกของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน มาตรฐานด้านคุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับดี มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกของครูอยู่ในระดับดี นอกจากนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ยังได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว รางวัลการคัดสรรผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยของผู้บริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอน พัฒนางานการจัดการเรียนการสอน และจัดทำผลงานทางวิชาการ จนได้รับรางวัลครุสดุดี รางวัลพระพฤหัสบดีของครู และผลงานรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดมาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า จำนวน สองคน รางวัลระดับเหรียญทองจำนวน สี่คน และผู้เรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นคนพิการต้นแบบระดับจังหวัด ในการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าการบริหารจัดการสถานศึกษายังมีหลายประเด็นที่ต้องได้รับการพัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น ทั้งในด้านการบริหารงานตามโครงสร้างสี่กลุ่มงาน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู จึงได้นำสภาพปัญหาที่ค้นพบมาแก้ไขปัญหา โดยการจัดทำวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาดังนี้ รายงานผลการใช้รูปแบบการบริหารมุกโมเดล ที่ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร และรายงานผลการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา โดยใช้รูปแบบผสมผสานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร จากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหาร ได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน ชุมชน ท้องถิ่น ในด้านผลงานวิชาการ ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลการพัฒนาครูและบุคลากร ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์มาอย่างต่อเนื่อง
ผอ.วัชราภรณ์เนี่ย เป็นบุคคลที่เหมาะสมมีความ เป็นตัวของตัวเองมีความซื่อสัตย์สุจริต ได้ดำเนิน ถูกต้องดีงาม เป็นคนเต็มคน สมควรยกย่องสรรเสริญ เป็นคนดีสีสังคมคนหนึ่ง ที่อาตมาภาพ ได้เห็นผลงานแล้วก็ชื่นชมยินดี
สำหรับท่านผู้อำนวยการวัชราภรณ์สิงห์แก้วนั้นก็ท่านเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถ เป็นบุคคล คุณภาพคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ แก้ไขงานหาแสวงหาคำตอบนั้นที่จะมา นำหน่วยงานองค์การไปสู่ ความสำเร็จ ในการพัฒนางานครับ ขอบคุณมากครับ